สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming แต่วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอ test damage ของตัว Eula แล้วก็ Ganyu นะครับ ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นการ test damage แต่มันไม่ได้จะมาบอกว่าใครเก่งกว่าใครนะ เพราะว่า แต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีพวกอาวุธ พวก artifact แล้วก็กลุ่มดาวเลเวลพรสวรรค์อะไรต่างๆ แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ละคนเนี่ยก็อาจจะได้ผลที่ไม่เหมือนของผมก็ได้นะครับ ในส่วนของอาวุธนะฮะ Eula ผมจะให้ถือเป็นวูฟขัดสอง ส่วน Ganyu เป็นอามอสขัดหนึ่งนะครับ กลุ่มดาวก็คือไม่มีทั้งคู่ แล้วก็พรสวรรค์ของ Eula เป็น แปดหกเก้า ส่วน Ganyu เป็น เก้าหกแปด ก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ผมก็อัพ ส่วนที่เป็น damage หลักเนี่ยขึ้นเลเวลเก้าทั้งคู่ ในส่วนเซต artifact ผมให้ Eula ถือเป็น สอง บัตร สอง เพล แล้วก็ Ganyu ใช้เป็นสีน้ำแข็งนะครับ ค่าพลังของ Eula มีพลังโจมตี สองแปดห้าหนึ่ง อัตราคีห้าเอ็ด ความแรง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นพลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็โบนัสกายภาพ หนึ่งร้อยแปดจุดสาม ส่วนของ Ganyu พลังโจมตี สองสามหกเจ็ด อัตราคีสี่สิบห้า ความแรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็พื้นพลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด โบนัสน้ำแข็ง หกสิบเอ็ดจุดหก นะครับ อันนี้ก็คือค่าพลังของสวมใส่อะไรต่างๆของทั้งสองตัว คราวนี้เดี๋ยวมาดูการเปรียบเทียบการ test damage กัน
剣女盤石。全力攻撃。
憲兵、恩は立つ。ジャッジメント。よっ。
剣女盤石。
粉々よ。よっ。よっ。よっ。憲兵、恩は立つ。ジャッジメント。
チャンスだ。本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。どこに行く？褒めてあげよう。岩山八九。
結束せよ。粉々だよ。へい。やっ。よっ。砕け散れ。
俺の番だ。難攻不落。みんなは俺が守る。
走行のオン。目には目を。やっ。へい。
モラクス、すべてのケリをつける時だ。
走行のオン。へい。はっ。それ。へい。わめきなさい。
避けよ。
粉々よ。
大地の憤怒は静まらぬ。
わめきなさい。やっ。それ。結束せよ。
岩山八九。
はっ。よっ。はっ。
今こそすべての怨嗟を払う時なり。
目には目を。
難攻不落。
よっ、わめきなさい。憲兵、オンは立つ。ジャッジメント。はっ。やっ。ふっ。へい。
千年もの雪辱を晴らす。
はっ、粉々よ。やっ。結束せよ。
この地が貴様らの墓場となる。
岩山八九。
千年もの覚悟、しかとその身に受けるがよい。
兵糧のようにうなれ。目には目を。それ。やっ。
難攻不落。
それ。はっ。早くわめきなさい。やっ。
モラクス。
みんなは俺が守
わめき。
なさい。走行のオン。目には目を。はっ。それ。よっ。ふっ。へい。はっ。粉々よ。決闘せよ。
堅如盤石。
よっ。ジャッジメント。へい。そこ。
全力攻撃。
それ。わめきなさい。
ตอนนี้มาวิเคราะห์กันว่าจากการ test เนี่ยบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ โดยภาพรวมแล้ว damage เป้าหมายเดี่ยวเนี่ยทั้งตัว Eula แล้วก็ Ganyu เนี่ยอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับ เวลาสู้กับบอสเนี่ยระยะเวลาที่ทำได้ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าของ Eula เนี่ยจะมีความเสี่ยงมากกว่าก็คือ damage ของ Eula หลักๆเลยประมาณครึ่งหนึ่งมาจากไม้ตาย ซึ่งถ้าไม้ตายของคุณเนี่ยมันพลาดอาจจะไม่โดนศัตรูหรือว่าไม่ติด cri เนี่ย damage ของ Eula ก็จะ drop ไปมากๆ ขณะที่ตัวของ Ganyu เนี่ยเขาชาร์จยิงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจังหวะที่ชาร์จยิงถ้ามันไม่ติด cri บ้าง หรืออาจจะพลาดไปสักบางนัดเนี่ย damage โดยรวมมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าหายไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น damage พอๆกันแต่ของ Ganyu เนี่ยจะเสถียรกว่าตัวของ Eula นะครับ ส่วนถ้าเป็น damage หมู่เนี่ยตัวของ Ganyu ชนะขาด เพราะว่าการชาร์จยิงของ Ganyu เป็น damage หมู่ตลอดระยะกว้างพอประมาณ แล้วก็ไม้ตายกว้างมาก แล้วยิ่งไม้ตายของ Ganyu เนี่ยถ้าศัตรูเยอะ damage มันยิ่งแรง เพราะว่าน้ำแข็งที่ตกลงมาแต่ละก้อน มันสามารถทำ damage เป็นหมู่ได้ ยิ่งศัตรูเยอะแล้วอยู่กระจุกกัน damage มันจะยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขณะที่ Eula เนี่ยระยะการโจมตีธรรมดามันก็ไม่ได้ถึงกับกว้างมาก แล้วก็ไม้ตายจริงๆแล้ว ถ้าคนได้เล่นเนี่ยจะรู้ว่ามันไม่ได้ระเบิดกว้างมาก ถ้าศัตรูยืนห่างกันพอประมาณเนี่ยคุณต้องเลือกแล้วว่าจะให้ระเบิดใส่ใคร ไม่งั้นคุณอาจจะพลาดทั้งคู่ได้นะ ผมก็เคยพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ damage หมู่ Ganyu จัดว่าเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลจากการ test โดยใช้ของที่ผมมี แต่ผมอยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยผลอาจจะต่างกันก็ได้ เพราะว่าอย่างเช่นถ้าคุณมีอาวุธประจำตัวของ Eula เนี่ย damage ของ Eula มันก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ หรือถ้าคุณมี artifact ที่ดีกว่านี้มีกลุ่มดาวมีเลเวลพรสวรรค์ที่ต่างกันออกไป หรืออย่าง Ganyu เนี่ยถ้าคุณเอา Ganyu มาเล่นทีม melt ก็คือทีมละลายเนี่ย damage ของ Ganyu มันก็อาจจะแรงกว่านี้ได้อีก แต่พอดีว่าผมไม่ได้มี artifact ที่เหมาะสม แล้วก็ผมเล่นไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ ผลมันน่าจะแตกต่างกันออกไปได้นะฮะ คราวนี้ถ้าถามว่าระหว่าง Eula กับ Ganyu ตัวไหนเก่งกว่านะครับ ไม่ได้อิงจากผลการ test แต่อิงจากความรู้สึกของผมเนี่ย ผมบอกเลยว่า Ganyu เหนือกว่าค่อนข้างเยอะ Ganyu เป็นตัว damage หลักที่โกงที่สุดในเกม เพราะว่า damage เป้าหมายเดียวก็จัดว่าสูงมาก ไม่แพ้ฮูเต๋าไม่แพ้เซียว ไม่แพ้ Eula ในขณะที่ damage หมู่ก็เยอะมาก สามารถเล่นเป็น sup ก็ได้ อรรถประโยชน์ก็มีพอประมาณ นะครับ Ganyu เป็นตัวที่ broken ที่สุดในเกมตัวหนึ่งนะครับ ในแง่ความคุ้มเนี่ยมันคุ้มกว่า Eula อยู่แล้วแหละ แต่ว่า Eula ก็ไม่ได้เป็นตัวที่แย่นะครับ ถ้า Ganyu โกงเนี่ย Eula ผมก็เคยจัด tier ไว้ให้เป็นตัวที่เก่งมาก คือรองลงมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบการเล่นของ Eula คุณก็กดหาได้เลย เอาจริงๆ Ganyu ถึงมันจะโกงมาก แต่ผมก็เคยพูดไว้ว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นแล้วน่าเบื่อที่สุด สำหรับผมอะนะ เพราะว่ามันมีแค่การชาร์จยิงนะครับ ซึ่ง gameplay มันค่อนข้างที่จะ ซ้ำซากไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะฮะ ถึงแม้ว่า Eula จะเก่งไม่ได้เท่า แต่เล่นสนุกกว่า อันนี้ก็คือความรู้สึกเกี่ยวกับ สอง ตัวนี้ที่ผมมีนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ นั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับ ร้านรับเติมเกมถูกแล้วก็ปลอดภัย ร้านที่เปิดมานานนะครับ เครดิตดีไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund แน่นอน เพราะฉะนั้นใครสนใจก็เติมได้ ผมเองก็เติมมาตลอดนะครับ ติดต่อร้านผ่านทาง ไลน์ หรือ Facebook ได้เลย สำหรับวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ